ไปเปิดคลิปเห็นชัด อะไรที่เป็นพันนั้น ไอ้ ส.ส. พรรคประชาธิปัตย์ ไอ้ไร ไอ้ชัยชนะ เดชเดโช ที่มันมาดูถูกคนที่ว่าเรียนจบต่ำกับคนเรียนจบต่างประเทศเนี่ย แต่มาลง ส.ส. พัทลุง มึงแหลงพันนั้น มึงฆ่าตัวตายนะ กูบอกให้นะ อันมึงดูถูกคนอื่นนะ ว่าเรียนมาต่ำแล้วมาลงนะ ก็มึง 3 เขตลง ที่ลงนะเรียนจบไอ้มหาลัยต่างประเทศเพ มันไม่ใช่พันนั้นไอ้บ่าวเออ อันมึงฆ่าตัวตายนั่น กูถ้าเป็นนะ ถ้าเป็นหัวหน้าพรรค กูไม่ให้มึงลงนะ เพราะมึงดูถูกคนอื่นนั่นพันนั้น มึงเอาอะไรมาแหลง อันนั้นก็ผีชักปากให้แหลงแล้ว เริ่มก็แล้วประชาธิปัตย์นะ เข้าถึงก็ด่าเพื่อนทันที กูถามทีว่ามึงอันเป็น ส.ส. กี่สมัยที ฮะ แต่มึงได้เพราะอะไร มึงก็น่าจะรู้นะ แต่มึงมาดูถูกคนพัทลุงนี่ว่า พรรคอื่นที่เขาส่งมันเรียนจบราม เรียนไอ้นู่นนี่ คนจบด็อกเตอร์เบลอว่าลุยจะหมด แต่เรียนจบมานะ จบต่างประเทศเลยนะ ไม่ได้ความลุย มึงเอาคำพูดนี้ไปแหลงนะ ไปหาเสียงที่นครโด อย่ามาหาเสียงพัทลุง คนพัทลุงก็มาชอบไม่พันนี้นะ หาเสียงคนโอ้ตุ้มตุ้มเหมือนหัวหน้าพรรคมึงอะ มึงจะแย่นะ กูบอกเนี่ย ฆ่าตัวตายแล้ว กูบอกไว้นะ นี่ฆ่าตัวตายแล้ว เรียบร้อยนะ พรรคประชาธิปัตย์ได้ลูกพรรคพันนี้ จบเห่เลย นี่มาฆ่าโบ ส.ส. ด้วยกันแล้วนะ คอยตาแลนะ ไหวเหลือกี่เสียง ฮะ นัก โอ้ย ต้องเรียนจบไอ้สูง พันนู้นเลย ของเราเรียนจบต่างประเทศเพ คนอื่นจบไอ้ไร พันนู้นพันนี้ ไม่จำเป็นเลย โบไม่เรียนจบสัก ผ. ไม่เรียนจบสัก ม. ก็เป็นดีลุย ก็เก่งลุยนะ ปริญญาไม่ใช่ว่าเก่งระเบ้อไปไอ้บ่าวเออ ทบทวนคำพูดใหม่นะ มึงตายน้ำตื้นแล้ว กูบอกให้นะ ไม่มึงพาตัวมึงให้รอดนะ กูว่ากูเชื่อว่ามึงไอ้แบกเขา เดี๋ยวแต่เต้นมันกี่อย่างคนนะ ท่าน ส.ส. เออ คอยตาแลนะ บ่มีตาแลที่ว่าในพรรค แต่ว่ามึงอยู่ก็ยอมมึงไว้เลยไหมนะ ถ้าเป็นกู กูไม่ไว้ เพราะว่าคุณดูถูกตัวผู้สมัครนะ พี่น้องกูก็ลงเหมือนกันแหละ แต่กูบอกได้เลยว่า มึงจบอันนี้นะ คอยตาแลกัน ว่าเขาลงโทษมึงแบบไหน คนใต้นะ โดยเฉพาะคนนครนั้น แลเอาเองว่าอะไรเป็นอะไรนะ การมาหาเสียงมาขึ้นเวที มาพูดให้เสียหายพันนั้นมันไม่ใช่เลยฮะ ว่าตัวผู้สมัครเรียนจบไอ้นู่นไอ้นี่ กูบอกด็อกเตอร์แต่ออกเปรตอยู่ต่างประเทศลุยจะหมดเลยนะ ถึงด็อกเตอร์แต่ไม่ได้ความเหมือนลุยจะหมด แต่หาเสียงแต่ผ่านมาไม่ติดไหนลุยจะหมด บุกี้ได้ตุ้งกันนะ หาเสียงอย่าเท่าแต่ให้หรอยนะ อย่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น เดี๋ยวมึงจะพังไม่เป็นแถวนะ กูบอกได้ แต่ตับช้าไปมาเลกันมั่งเลย คอยตาแลตานะ เวรกรรมมีจริง คำพูดกับการกระทำมันนั้น แลเอาเอง